สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมาค่ะ พี่แบ่งปันพระเครื่องราคาถูกนะคะ พี่ๆจ๋าช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆแล้วก็สนใจรายการไหนนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0993713089 นะคะ แล้วก็สามารถแอด ID Line นะคะ ได้ที่ kruteaw2533 นะคะ หรือว่าสแกน QR code ตามรูปภาพนี้ได้เลยก็สามารถแอดไลน์นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าเข้ามาสอบถามแบ่งปันพระเครื่องกันได้นะคะ 1 ชุดราคาเบาๆ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะ แล้วโทรเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าขอพี่ๆที่พร้อมรับนะคะ จะโอนก็ได้ค่ะพี่สะดวกโอนเงินมาน้องก็ยินดีส่งยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปกันที่รายการแรกเลยละกันนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่1ค่ะ พี่เป็นพระพุทโธน้อยนะคะ เนื้อเก่าๆพิมพ์ชัดสวยค่ะพี่นะคะ พระพุทโธน้อยวัดอาวุธค่ะ พี่คุณแม่ชีบุญเรือนขอเปิดเป็นรายการที่1นะคะ ขอในราคา200 บาทค่ะ นะคะแล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อที่หล่อปิดตาเก่าๆได้บ้านๆได้เหมามาพี่องค์นี้ออกเนื้อหนูไม่แน่ใจเนื้อสำริดหรือเปล่าหรือว่าพี่ๆเรียกว่าเนื้ออะไร เรียกผิดเรียกถูกกราบขออภัยนะคะ เป็นหลังยันยุ่งค่ะพี่หนูมองว่าไม่แน่ใจใช่หลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าขอ200 บาทค่ะ นะคะขอในราคา200 บาทเป็นรายการที่2นะคะ เป็นรายการที่2แล้วก็เหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะพี่แต่เก่าพิมพ์ชัดสวย นะคะเหรียญหล่อหนูไม่ทราบที่นะ แต่เจ้าของเขาเรียกไว้เก่าเลยค่ะ พี่เหรียญหล่อ สวยมากดูด้านหลังยันชัดๆนะคะ พี่จ๋าขอ200 บาทค่ะพี่นะคะ หนูไม่ทราบชื่อหลวงพ่อเผื่อพี่ๆ FC ท่านไหนรู้จักนะคะเมตตาอุดหนุนกันได้เป็นรายการที่3ขอ200 บาทค่ะ แล้วก็ไปรายการที่4เลยนะคะ ต้นรายการต้นคลิปราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะท่านเป็นพระนางพญาพระจังหวัดพิษณุโลกค่ะพี่โอ้โหมีเม็ดแร่เนื้อเก่า องค์นี้พิมพ์แบบเนื้อชัดสวยนะคะ พร้อมตลับสวยๆ1ใบเลย ด้านหลังก็มีเม็ดแร่นะคะพี่องค์นี้เนื้อเก่าเนื้อสวยมาก เปให้เลยนะคะ แบ่งปันบูชาที่200 บาทเป็นรายการที่4ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่4ค่ะพี่ๆแล้วก็รายการที่5นะคะพุทโธน้อยอีกองค์หนึ่งเก่ามากค่ะพี่แต่ฐานพิมพ์ชัดสวยนะคะ แบ่งปันบูชาอีกเหมือนกันเป็นรายการที่5นะคะ เก่าๆสวยๆยัน ลึกๆค่ะ นะพิมพ์ชัดสวยนะขอ200 บาทเป็นรายการที่5นะคะ เป็นรายการที่5ค่ะพี่ๆแล้วก็ ไปกันต่อนะคะพี่ๆจ๋านะคะ ไปกันต่อรายการที่5ไปละไปกันต่อรายการที่6เลยนะรายการที่6ค่ะพี่จะเป็นหลวงพ่อพระปิดตา ลักเนื้อเก่าๆเนื้อสวยนะคะพระเนื้อสวยมากพิมพ์สวยลักเก่าๆแห้งๆนะคะหลวงปู่แก้วหลังแบบวัดเครือวันค่ะพี่ๆจ๋า นะคะน้องขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาค่ะพี่นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาขอ350 บาทเป็นรายการที่6ค่ะ นะคะเป็นรายการที่6แล้วก็ไปกันต่อนะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่จ๋าหนูไม่แน่ใจ พี่ๆเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะไม่แน่ใจใช่พิมพ์ใหญ่หรือเปล่าพี่ๆจ๋า เนื้อแน่นแล้วก็เนื้อเก่า พิมพ์ชัดลึกค่ะพี่มวลสาร เนื้อหามวลสารสวยๆเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋านี่คือบริเวณด้านหลังนะคะขอ200 บาทค่ะพี่นะคะขอเปย์200 บาทเป็นรายการที่7ค่ะ นะคะเป็นรายการที่7แล้วก็รายการที่8ค่ะพี่เป็นจอบเล็ก นะคะท่านเป็นจอบเล็กมังคานนะคะพี่จ๋า นะเป็นเลี่ยมโบราณเก่าๆเนี่ยเดี๋ยวนะสิ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะช่องทางการติดต่อ ยังคงเหมือนเดิมเลยนะคะพี่จ๋า จอบเล็กพิมพ์ลึกสวยเนื้อเก่าค่ะพี่เนื้อเก่าจอบมังคารเลี่ยมโบราณนะคะเลี่ยมกระเช้าเลี่ยมโบราณแบบนี้ขอ300 บาทค่ะพี่นะคะแบ่งปันบูชาที่300 บาทเป็นรายการที่8ค่ะ นะคะเป็นรายการที่8แล้วก็รอพระกิ่งหนูมองว่าน่าจะเป็นกิ่งไพลีพินาศค่ะพี่องค์นี้เก่าแต่ว่าพิมพ์ชัดสวย เนื้อเก่าสวยมากเดี๋ยวให้ดูเนื้อดูพิมพ์ก่อน ใบหน้าชัดสวยค่ะพี่เป็นหล่อพระกิ่งไพลีพินาศค่ะพี่จ๋า นะเปิดเป็นรายการที่9ค่ะน้องขอ400 บาทค่ะ ขอแบ่งปันบูชาที่400 บาทค่ะพี่ FC เป็นหล่อพระกิ่งเก่าๆพอฟอร์มพิมพ์ชัดสวยนะคะ ขอ400 บาทเป็นรายการที่9พระกิ่งไพลีพินาศนะคะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่10เลยโอ้โหองค์นี้เป็น สายหลวงพ่อปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นเหรียญกระไหลทองค่ะพี่ๆเป็นเหรียญกระไหลทองโอ้โหเหรียญคมชัดสวยดูตัวหนังสือค่ะพี่ดูใบหน้านะคะแล้วก็มียันมีอักขระด้านหลังนะคะน้องขอ500 บาทค่ะพี่ นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชา สวยมากองค์นี้สายหลวงพ่อปู่สุขวัดปากของมะขามเฒ่าไม่เคยได้มาเลยขอ500 บาทค่ะ เป็นรายการที่10นะคะ แล้วก็รายการที่11ค่ะพี่ FC จ๋าเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะเป็นเหรียญเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่ๆองค์นี้ท่านเลี่ยมตลับเงินออกเนื้ออัปปาก้าแต่หนูไม่แน่ใจนะเนื้ออะไรบางรายการ ไม่รู้จักก็ต้องกราบขออภัยนะคะพี่ๆจ๋าเลี่ยมตลับเงินด้วยเป็นเหรียญปราบห่อค่ะพี่ นะองค์นี้เป็นเลี่ยมตลับเงินผสมนะคะขอเปิดเอา600 บาทค่ะพี่จ๋า นะคะขออนุญาตเปิดที่ราคา600 บาทเป็นรายการที่11สวยมากค่ะพี่องค์นี้ นะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่ 12ค่ะพี่จ๋าอันนี้ได้บ้านมาเลยหนูไม่แน่ใจนะพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตาโอ้โหพี่ดู เขาเรียกคาบอะไรอะเก่าๆอะ คือหนูบอกเลยว่าองค์เนี้ย เส้นจีวรล่องลึกสวยพิมพ์ชัดมากค่ะพี่นะคะรูปหล่อบังคาหลวงพ่อเงิน หนูกลัวเรียกพิมพ์ผิด ต้องกราบขออภัยสวยมากค่ะพี่องค์เนี้ย นะคะขอ600บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดในราคา600 600บาทชอบถูกใจนะคะทักทายสอบถามโทรมาได้นะคะ แล้วก็ไปกันต่อที่สมเด็จจัดให้อีกหนึ่งองค์นะคะ สมเด็จวัดระฆังเนื้อมวลสาร สวยๆเดี๋ยวนะ เก่ามากค่ะพี่แต่อยากให้ชมเนื้อหนูจะพยายามส่อง ให้ชมช้าๆชัดๆลึกๆมากค่ะพี่เนื้อสวยองค์เนี้ย เดี๋ยวนะลองไม่ส่องจะดูชัดกว่าแล้วก็ด้านหลังค่ะ นะคะด้านหลัง ขออนุญาตเปิดที่300บาทนะคะขออนุญาตเปิดที่300 300บาทชอบถูกใจนะคะโทรสอบถามได้ยินดีให้บริการนะคะไปกันต่อค่ะพี่รายการที่14เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรละกันนะคะเป็นกระไหลทองเขาเรียกกระไหลทองหรือชุบทองประวัติศาสตร์80ปีกรมตำรวจค่ะพี่องค์นี้ เจ้าของเดิมเลี่ยมไว้สวยงดงามมากค่ะพี่นะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังมีตราประวัติศาสตร์80ปีกรมตำรวจนะคะ น่าจะเก็บไว้นานมีโค้ดเลขค่ะพี่มีโค้ดเลข ต้องส่องด้านนี้ น่าจะ3ตำแหน่ง สวยมากค่ะพี่ขออนุญาตเปิดในราคา500บาทละกันชอบถูกใจโทรสอบถามได้นะคะเป็นรายการที่14ค่ะ นะคะไปกันต่อรายการที่15เลยขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญเสมา8รอบออกเนื้อเงินหลวงพ่อปูทิมวัดละหารไร่นะคะมีโค้ดบริเวณตรงสังคติค่ะพี่สภาพน่าจะผ่านการใช้งานเพราะได้บ้านมาเลยได้เหมามานะคะขอ300บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดที่300 300บาทหลังยัน5ตัวหนังสือคมชัดลึกนะคะ เป็นเลี่ยมค่ะพี่เป็นเลี่ยม นะคะได้บ้านมาเลยขอเปิดที่300 300บาทค่ะ แล้วก็ไปกันต่อสายคุณแม่บุญเรือนนะคะคุณแม่ชีบุญเรือนเป็นล็อกเก็ตค่ะพี่ ล็อกเก็ตลงยาสวยๆเลี่ยมตลับทอง นะคะจิวเวลรี่ด้านหลังมีแร่เม็ดน่าจะเม็ดแร่ไหม หรือพลอยหรืออะไรเขาเรียกอะไร เรียกผิดเรียกถูกต้องกราบขออภัยนะเลี่ยมเก็บให้อย่างดีแล้วล็อกเก็ตสวยๆขอเอา200บาทค่ะพี่นะเปย์ให้เลยนะคะรายการที่16ค่ะที่200บาทนะคะแล้วก็ไปกันต่อค่ะพี่17นะคะ17ขออนุญาตเป็นหล่อเตารีดหนูมองว่าเป็นปี05 มีคราบขี้เบ้าคราบเก่าดูใบหน้า หนูไม่แน่ใจนะเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะน้องกราบขออภัยหลังมีรอยตะไบสวยเก่าค่ะพี่องค์นี้ นะคะขอเปิดที่เอาที่400 บาทละกัน นะคะแบ่งปันบูชาที่400 บาทเป็นรายการที่17ค่ะ นะคะแล้วก็ไปกันต่อ18เลยนะคะเป็นเหรียญพ่อกวยหนูไม่แน่ใจเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกหรือเปล่ามีรอยจานด้วยค่ะพี่ ตัวหนังสือคมชัดนะคะมีจีวรโอ้โหดูเส้นจีวร นะคะคมชัดสวยค่ะพี่นะขอที่400 บาทค่ะพี่จ๋า ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่400 บาทชอบถูกใจสอบถามได้นะคะเป็นรายการที่18ค่ะ ไปกันต่อรายการที่19นะคะจะเป็นปูเผือกค่ะ องค์นี้เป็นปูเผือกขุดสะเล็กโอ้โหอยากให้ดูเนื้อดูพิมพ์พี่ๆจ๋า สวยมากเลี่ยมตลับเงินเป็นเงินผสมนะพี่จ๋า นะคะขอที่400 บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่400 บาทเป็นรายการที่19นะคะ19ไปกันต่อ20ค่ะพี่เป็นหล่อพระกิ่งน่าจะเป็นพระกิ่งปาวเรศค่ะพี่กะไหลทองหนูบอกเลย หนูได้มากว่าที่จะแบ่งปันนะพี่ๆนะคะหนูได้มากว่าที่จะแบ่งปันนะขอ350 บาทค่ะพี่จ๋า ขอในราคา350 บาทค่ะพี่สวยๆน่าจะเป็นปาวเรศเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ไว้ให้อย่างดีเลยพี่จ๋าสวยมากนะคะพิมพ์แบบชัดใบหน้าชัดสวยดูฐาน นะฐานบัวรอบสวยๆแบบนี้ขอ350 บาทเป็นรายการที่20ค่ะ นะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่21ค่ะพี่เป็นหล่อบางคานเก่าๆเนื้อเก่าแต่ฟอร์มพิมพ์ สวยเป็นพิมพ์นิยมค่ะพี่องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมมีข้ามน้ำทองด้วย นะเลี่ยมเก่าๆสวยๆนะคะขอ300 บาทค่ะพี่จ๋าขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่300 บาทเป็นรายการที่21ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่22เลยนะคะพี่ๆหนูไม่แน่ใจนะเป็นกิ่งปาวเรศหรือหลวงพ่ออะไรแต่ได้เหมามาคือเก่ามากค่ะพี่นะคะสวยแบบเก่าๆนะเดี๋ยวได้ดูฐานก่อน ส่องไม่ค่อยเก่งกราบขออภัยนะคะพี่ๆจ๋าดูฐานบัวชัดสวยค่ะพี่ นะคะ ขอ350 บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่350 บาทนะคะเป็นรายการที่22ค่ะหล่อพระกิ่งแล้วก็23เปิดเป็นพิมพ์พระรอดนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดแต่ว่าเป็นสบู่เลือดนะคะเป็นเนื้อว่านค่ะพี่โอ้โหพี่ดูใบหน้าเนื้อไข่ขาวๆพิมพ์พระรอดน่าจะไม่เคยได้มานะพี่เป็นพิมพ์เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดโหดูไข่ขาวๆพี่องค์นี้สวยมาก นะคะองค์นี้สวยมากขอ400บาทค่ะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่400บาทเป็นรายการที่23นะคะเป็นรายการที่23แล้วก็24ขออนุญาตเป็นหลวงพ่อเพชรละกัน นะคะเป็นเหรียญออกเนื้อเงินสวยๆเดี๋ยวให้ดูกัน ท่านพระครูวิบูลธรรมสารค่ะพี่วงเล็บเพชรวัดอัมพวัน ออกเนื้อเงินเหรียญคมชัดสวยค่ะพี่จ๋า นะคะขอที่เอาแบ่งปันบูชาที่300บาทพอนี่ ต้องไปกว่านี้แน่นอนแต่หนูอยากแบ่งปันบอกแล้วว่า PPFC ที่ติดตามอย่าพลาดสักคลิปนะคะพี่จ๋านะเผื่อได้ราคาถูกใจนะคะพระถูกใจราคาถูกใจ ขอที่300บาทค่ะพี่เป็นรายการที่24ค่ะ แล้วก็25ขออนุญาตเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวให้ดูเนื้อหามวลสาร สวยพี่พิมพ์ลึกมาก ขอ300บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่300บาทค่ะเป็นรายการที่25นะคะเป็นรายการที่25แล้วก็26เป็น มีเขย่าดังมีเสียงอยู่นะเขย่าดังมีเสียงอยู่ค่ะพี่รักเก่าๆแห้งๆไม่แน่ใจตีเป็นหลวงปู่ เบี้ยแก้นี่ปู่บุญหรือเปล่าพี่หนูไม่แน่ใจเหมือนกันถักเชือกรักเก่าๆแห้งๆสวยๆหนูบอกเลย นะองค์นี้สวยมากขออนุญาตเปิดที่350บาทค่ะพี่นะคะราคาแบ่งปันทุกรายการราคานี้พร้อมส่งแล้วนะพี่จ๋าไม่ได้บวก ค่าส่งเพิ่มนะคะ สนใจรายการไหนนะคะพี่โทรสอบถามแอดไลน์เข้ามาได้เลยน้องยินดีให้บริการนะคะ26ค่ะ26เป็นเบี้ยแก้ขอ350บาทนะคะเป็นเบี้ยแก้ขอ350บาทไปกันต่อรายการที่27เลยค่ะพี่ๆ27ขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญฉลุเป็นสายปู่เอี่ยมละกัน เหรียญฉลุสวยๆเสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยมค่ะพี่เหรียญฉลุก็ค่อนข้างไม่ค่อยได้มา แต่สวยค่ะพี่เนี่ยพิมพ์ชัดสวย ดูยันดูอักขระด้านหลัง ขอ300บาทค่ะพี่จ๋านะคะแบ่งปันบูชาเลยขอ300บาทพอเป็นรายการที่27ค่ะ นะคะเป็นรายการที่27ค่ะพี่ๆแล้วก็รายการที่28เป็นเหรียญเก่าๆแล้วกันเหมาติดมาเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่นะเป็นเหรียญรุ่นแรกคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะวัดอาวุธไม่แน่ใจเขาเรียกเหรียญลมดำหรือเปล่า เรียกผิดเรียกถูกต้องกราบขออภัยนะคะ เปให้เลยค่ะพี่องค์นี้ เผื่อ มีพี่ๆ FC ท่านไหนสุขใจขอ200 บาทพอค่ะพี่ ได้น่าจะได้เหมามากกว่านี้นะหนูแบ่งปันให้หลากหลายรายการเลยวันนี้นะคะคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะพี่นะคะ ในรายการ28ขอที่200 บาทนะคะแล้วก็จะมีเนื้อว่านองค์นี้พร้อมกล่องเก่าๆเดิมๆเลยนะคะสายจังหวัดปัตตานีเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่นะคะเป็นพิมพ์ใหญ่องค์นี้ขอ300 บาทค่ะพี่โอ้โหไข่ขาวๆ ใบหน้าชัดสวยไข่ขาวเยอะมากเหมือนมีเม็ดแร่ นะคะเนื้อสวยมากเนื้อว่านองค์นี้พร้อมกล่องเดิมๆขอที่300 บาทค่ะ นะคะสนใจรายการไหนถามได้นะคะพี่รายการเนื้อว่านตรงนี้เป็นรายการที่29นะคะ29แล้วก็29ไปแล้วนะคะพี่จ๋าไปรายการไหนดีปิดท้าย30นะคะ30ขออนุญาตเป็นมีดหมอละกันพี่ๆขนาดประมาณ5นิ้วเป็นสายหลวงพ่อกวย นะคะ เป็นสายหลวงพ่อกวยค่ะพี่ขนาดประมาณพกพาได้หนูบอกเลยว่านะคะไม่ต่ำกว่า5ใบแดงอะถ้าเป็นเครื่องรางแต่ว่าหนูแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะไม่ได้แจกแต่ก็แบ่งปันน้ำใจกันไปนะคะขอที่350 บาทค่ะพี่นะคะใบมีดเก่าสวยค่ะหลวงพ่อกวยเป็นสายหลวงพ่อกวยค่ะพี่5นิ้วพกพาได้ค่ะ นะคะ5นิ้วพกพาได้ EP นี้ก็ประมาณ30รายการนะคะน้องลืม <laughs> ว่า EP ที่เท่าไหร่เดี๋ยวน้องตั้งไว้ ที่หน้าช่องนะคะพี่ๆจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่กับช่องปริญดาพาบ้านพาเหมาเพราะว่า PPFC จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะยินดีให้บริการค่ะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจแล้วโทรมาที่เบอร์ 0993713089 มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่รอรับหน้าบ้านจ่ายเงินพนักงานได้เลยนะคะหรือว่าสะดวกโอนก็ยินดีเช่นกันสำหรับ EP นี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะเมตตาอุดหนุนน้องได้สวัสดีค่ะ